อุ๊ย สวยจังเลยอะ ชุดเนี้ย สวยจังเลยอะ
ปีนี้ผู้เข้าประกวดเนี่ยสวยทุกคนเลยนะ
Stunning, stunning.
สวยเลิศ
ชุดสวยๆเนี่ย
เออใช่ ดูสิยังสาวยังสวยเหมือนเดิมเลย
แม่เนี่ยยังสวยอยู่เลยนะจ๊ะ
Beautiful, beautiful.
สวยงาม สดสวย
มีแต่คนชมว่าแม่สวยตลอดทางเลยนะจ๊ะ
สวยเหมือนนางงามเลยแก
เอาน่า รับรองว่าสวยเก๋ไม่ซ้ำใคร
Beauty, beauty.
สาวสวย สวยงาม
Beauty queen, beauty queen.
นางงาม
Unique beauty, unique beauty.
สวยเก๋
สวยกว่าฉันอีกเหรอ
สวยมากฉันจะสวยกว่า
Prettier, prettier.
สวยกว่า
เด็กน่ารักนะ
Cute, cute.
น่ารัก
ตกแต่งซะหรูหราเลย
Luxurious, luxurious.
หรูหรา
สวย
มะลิมะลิสวยมากเลยจ้ะมะลิ
Exquisite, exquisite.
ประณีตสวยหยดย้อย
สวยมากเลยค่ะคุณมินี่ค่ะ
Breathtaking, breathtaking.
สวยจนแทบหยุดหายใจ
แต่เขาบอกว่าหมายเลข8สวยที่สุด
Prettiest, prettiest.
สวยที่สุด
คิดว่าฉันสวยที่สุด คิดในใจว่าฉันสวย ฉันสวย
Gorgeous, gorgeous.
สวยหรูหรา สวยล้ำเลิศ
นางฟ้าชัด
Angel, angel.
สวยเหมือนนางฟ้า
แหมถึงกับตะลึงเลยเหรอคุณชาด
แต่งซะสวยจนจำเกือบไม่ได้เลยนะครับ
Dolled up, dolled up.
แต่งตัวสวยหรู
เฮ้ยก้าวสวยมากเลยว่ะ
Knocked out, knocked out.
โคตรเด็ดมีเสน่ห์